สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lane for Run อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ มาดูหน้ากากผ้าของ adidas นะครับ ก็ใช้คำว่า face cover นะครับ ตรงนี้นะเป็นชนิด non for medical นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ทางการแพทย์นะครับ ก็เป็นหน้ากากผ้าปกตินะฮะ ราคา 3 ชิ้นนะครับ มีอยู่ 3 ชิ้นนะในนี้ สีดำเนี่ย ราคา 450 บาทนะครับ ส่งฟรีฮะได้จากเว็บไซต์ของ adidas ออนไลน์มาเลยนะครับ บริษัท adidas ประเทศไทยนี่ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผมดูจาก ตัวใบเสร็จรับเงินที่เขาส่งมานะครับ สามารถ มีสิทธิ์ยกเลิกคำสั่งซื้อหรือคืนสินค้าได้ โดยแจ้งความจำนงภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับสินค้า และบริษัทจะคืนเงินเต็มจำนวนที่ผู้บริโภคได้จ่ายไปเพื่อซื้อสินค้าภายใน 15 วัน นับแต่วันที่บริษัทได้รับสินค้าและตรงตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในเว็บไซต์ของ adidas นะครับ ก็ รับประกันคุณภาพพอสมควรเลยนะ มาแกะกันครับ นี่เขาเขียนไว้นะครับ ว่า 100% นะครับ Recycle LDPE bag นะก็คือถุงพลาสติกนี่แหละ เป็นถุงพลาสติกรีไซเคิล 100% อ่ะ นั่นไม่ใช่ประเด็น มาดูข้างในกันดีกว่าครับ มีอะไรมาบ้าง เป็น Certification นะ ตัวใบนี้ที่แนบมาด้วย มันก็บอกลักษณะของหน้ากากผ้า ของ adidas อันนี้นะฮะ มีขนาด 17 คูณ 15 เซนติเมตรครับ เป็น face cover ประมาณนี้นะฮะ ได้มา 3 ชิ้นเลย 1 2 3 นะครับ หน้ากากก็นุ่มๆครับ มันทำจากอะไรนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ขนาดมาตรฐาน วันที่ผลิต 15 มกราคม ปี 64 จะจำหน่ายโดย adidas ประเทศไทย รีดถ้าจะรีดก็รีดจากข้างในนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่รีดกันหรอกนะ ก็ซักน้ำธรรมดาเนี่ยครับ น้ำสบู่อะไรเนี่ย แล้วก็ หลายๆท่านก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ใช้คลุมกับหน้ากาก อนามัยทางการแพทย์นะครับ ก็ใช้หน้ากากนี้เป็นชั้นที่2จะเห็นข้างในนะครับ ด้านใน เขียนว่า wash dry reuse ก็คือซัก ตากแห้งแล้วก็ใช้ซ้ำใหม่ได้ แล้วก็มีชั้นที่ นี่ครับ มีช่องนะครับเนี่ยช่อง สามารถใส่แผ่นกรองได้นะครับ ก็ทำให้มันเป็นลักษณะหน้ากากอนามัยได้ มันจะมีแผ่นกรองขายอยู่ฮะอาจจะดูใน Shopee อะไรก็ได้นะครับ หรือบางคนก็ถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆก็อาจจะใช้กระดาษทิชชู่อะไรนะ ตามหลักอนามัยก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็แปลงร่างให้มันเป็นหน้ากากอนามัยได้ โดยเฉพาะแผ่นกรองฮะซื้อได้ใน Shopee เยอะแยะเลยครับ ตัวหน้ากากนุ่มนะครับ แต่ตรงเนี้ย สุดท้ายต้องตัดออกแน่ๆเลยพวกป้ายแท็กเนี่ย ไม่งั้นมันจะใส่ติดหน้ายังไงใช่ไหมครับ ประมาณนี้แล้วก็มี ตัว ขีด3ขีด3แถบของ adidas นะครับ บนหน้ากากสีดำ นุ่มฮะนุ่มสบาย อันนี้หน้ากากด้านในก็เป็นรูระบายอากาศด้วยนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกแหละมันใส่กับแผ่นกรองได้นะครับ3ชิ้นราคา 450 บาทนะก็ได้หน้ากาก adidas มาใส่เท่ๆนะครับ สำหรับ Lane for Run ในวันนี้ก็คงจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ยังมีขายอยู่นะครับในเว็บไซต์ของ adidas ไปซื้อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ